สวัสดีครับวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ ประมาณ นี้ ตี 5:30ก็วันนี้เดี๋ยวจะไปโรลลิ่งมอไซค์นะครับ ก็จะมีเพื่อนอีกคนถ่ายมอไซค์ผมก็จะน่าจะถ่ายเป็นวิดีโอนะ แถว แถวลาดพร้าว ไม่ใช่แถวลาดพร้าวดิ ไปเจอนัดเจอที่ลาดพร้าว ตอนนี้ก็เวลา ตี 5นัด ตี 5:30อัดเช้าเลย ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงละ พอรถไม่ติด โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ ก็ถึงบ้านเพื่อนแล้วนะยืนรอเข้าไป จัดของให้ก่อน มืดไหมมืด ว่าครับเสีย
ครับ นัด 5:30มา6นัด6มา8
เอ้าเขาเรียกว่าเวลาเต็มตัว
กลับได้ปะ
กลับได้กลับได้ ถือดิ เจ็บหัวไว้เหี้ย กูต้องยืมของไอ้นี่มาเลยนะของไอ้ริมอ่ะ
อะไรใหม่อ่ะ
ไม่
อ๋อไอหัวนะ
เออ ไม่รู้ภาพมันเบลอเปล่าวะ เขาจะประตูบ้านเนาะ
กูอุตส่าห์ย้ำไปตรงต่อเวลานะ
ถึงละเอ้ยเจ้าบ่าวเอ้ย
ไอ้ปอรถมึงไอ้อ้วนนั่งได้ไหมอ่ะ
เห็นกล้องแล้วกูเขิน
ไอ้อ้วนนั่ง
อ้วนนั่งได้ปะ
มึงดูซุ้มล้อกูดิไอ้เหี้ยมึงดูซุ้มล้อกู
ไอ้มิกไม่มีคนซ้อนไหมเหรอไอ้โต้ก็ได้ไปไอ้โต้ก็ได้
โอ้โห โอ้โห
ฮะ
หืม
แสดงว่ารถตู้มา
ใหญ่เหมือนกันนะ
ไอ้อ้วนนั่งไม่ได้
เอ้ยไอ้หมาไอ้หมา รถ
ผมกูไม่ได้เซ็ตไง
ไปโลตรงไหนนะ
ฮะ
เอ้ยคุยกับกล้องกันดี
เพชรบุรี เฮ้ย
เพชรบุรีเหี้ยอะไรไม่ใช่
อะไรวะ ตัดใหม่วัชรพล
อ่ะ มึงจะลงไง
ลุย ฮะ
คันไหนบ้างเนี่ย
นี่เลย นี่
อุ้ย
นี่ เอาตัวแรงไป นี่ลูกรักเลย นี่คัน นี่คัน โอ้ตาย
อ้าวแล้วใครขับให้อ่ะ
ฉันขับเองสิคันเนี้ย
อันเนี้ย
อันนี้บังขับ อันนี้จ่าฮุกขับ
รถหีเหี้ย
เฮ้ย รถแรง เฮ้ยยังมีรอยวีนอนอยู่เลยเนี่ย
ไหนวะ
นี่แหละแม่งขัดวีนอนยิงไว้วะเนี่ย
เอ๊ะนี่ดีกว่าเฮีย เฮ้ยเจ้าของ
อะไร นี่ครับ
นี่ครับ
ล้างเพิ่มมาใหม่
แขกไม่ใช่เหรอ
ล้มมาครับ
ไหนวะ
ชน ADV เก็บนิ้วใต้บ่อยนะ
เออ
ไอรถสีแดงอ่ะ
ไอรถสีแดง RDV อ่ะ
นี่
นี่ผู้ดีอังกฤษเหรอ
เป็นไง
เข้าตีม
เนี่ย
ไม่โฟกัสวะอันนี้
ไอ RDV ที่แม่งกด
เป็นย่อ
ไปเลยสัตว์มึงแต่งตัวไปเรียนไหนเนี่ยกูถามจริงดิ
ออกจากแนววิน
ว่ามึงเหมือนนักเรียนกศน
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะไปออกโรลลิ่งแหละก็รอเขา คุยอะไรกันก็ไม่รู้
เหี้ยอะไรหลาย
A few moments later.
ตอนนี้ก็แวะพักข้างทางอยู่ก็คุยกันกำลังคุยอยู่ว่าจะ ขับยังไงดี เพราะว่ารถมันเยอะแล้ว ก็กำลังคุยว่าแบบ ขับยังไง ตากล้องไม่เอาอะไรแล้ว ตากล้อง หน้ามืดเชียวไอ้เหี้ย
จอไลเดอร์
แต่ละคัน คงโดนเก็บ
โหลดไม่เสร็จสักทีแค่นี้พูดหน่อยดิงอมแล้วเนี่ย แดดออกแดดออกแล้วงอมแล้วเนี่ย
อะไรนะ งอมคือ
งอมไง รอ
อ๋อ ไปยัง
ไปดิ ลุยดีกว่า
เลยอ่ะ ก็เดี๋ยว เริ่มถ่ายต่อแล้ว นี่ก็ฟังเพลงอย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็แวะมาอยู่ที่ปั๊มแล้ว แล้วหา พวกหากินก่อน คือเครื่องมาผ่านอะไรเงี้ย ไม่อุ่นให้ด้วย เพื่อมากินอ่ะ บอกให้หาข้าวกินกินเล
ชา ฮะ
แดกเลเฉย
ชาเขียว
อะไรอะอ๋อขนมปังนึกว่าเล เอ้ยดูนี่นึกว่าเล
เล